ทางด้านกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งครับ นาวาเอกอโศกศรีสวัสดิ์รองเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งเป็นประธานเปิดงานกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมทางทะเลและชายฝั่งที่ฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดโดยมีนาวาเอกปริญญาเอี่ยมสะอาดผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนทัพเรือภาคที่หนึ่งกล่าวรายงานถึงการจัดกิจกรรมพร้อมกับได้รับเกียรติจากปลัดอำเภอแหลมงอบผู้บังคับการฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่หนึ่งกำลังพลเรือหลวงท้ายเหมืองเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งกำลังพลฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดและพนักงานบริษัท ซี พี อำเภอแหลมงอบเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ท่านรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่หนึ่งบอกว่ากิจกรรมปลูกป่าชายเลนถือเป็นกิจกรรมการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทะเลและชายฝั่งอีกทั้งยังเป็นการรักษาระบบนิเวศรวมถึงอนุรักษ์ป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นแหล่งศึกษาและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางด้านนิเวศวิทยาการดำรงชีวิตของสัตว์ป่าในป่าชายเลนซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของชายฝั่งทะเล พื้นที่การจัดกิจกรรมอยู่ในพื้นที่บริเวณชายทะเลของสโมสรฐานส่งกองกำลังบำรุงทหารเรือตราดซึ่งเป็นพื้นที่น้ำทะเลกัดเซาะมาเป็นเวลานานทำให้เกิดการกัดเซาะถนนซึ่งใช้เป็นเส้นทางเข้าออกของฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือตราดเพื่อเป็นการป้องกันอันจะเกิดเหตุชำรุดในอนาคตและพัฒนาพื้นที่ของหน่วยให้มีความสะอาดสวยงามอยู่เสมอรวมถึงเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับข้าราชการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรต่อไปครับ